สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีกันย์ในรอบปักนี้ราศีกันย์จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับสองเลยต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างดีมากๆโดยเฉพาะบุญกุศลดวงชะตาชาวราศีกันนั้นเนี่ยนะครับจากเมื่อก่อนเคยล้มลุกคลุกคลานเคยมีปัญหาคดีความเรื่องราวต่างๆมากมายแต่หลังจากนี้ไปหลายอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแม้การทำนายของผมในช่วงนี้จะเป็นการทำนายแบบสั้นๆก็ตามนะครับแต่ก็ยังบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะตามมาในอนาคตข้างหน้านี้ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็บริบูรณ์สมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรของคนราศีกันอันดับที่หนึ่งทับสองเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดหนึ่ง ช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกิจ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาได้เลยมีปัญหาเรื่องของการงานการเงิน รวมถึงอยากต้องการอยากจะได้หมอพราหมณ์ไปประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลย้ายศาลก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้หรือต้องการอยากจะร่วมบุญสร้างกุศลพร้อมทั้งสนับสนุนช่องของผมหมอกิจ Surely ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ มาเริ่มต้นกันกับคนราศีกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันก่อนอื่นมองกันในเรื่องของการงานก่อนรอบปักนี้ท่านที่ทำธุรกิจในส่วนของงานบริการอาหารการกินเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พักคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านสังฆภัณฑ์หรือคนที่เป็นเซียนพระนักเช่าพระต่างๆรวมถึงท่านที่อยู่ในกลุ่มงานด้านครูบาอาจารย์หรือเป็นพยาบาลเป็นหมอบุคลากรทางการแพทย์ราศีกันต้องเรียนว่าโดดเด่นมากๆส่วนคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปดวงการงานของคุณบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ได้มีปัญหา ไปในทิศทางที่ดีแล้วเหนืออื่นใดก็คือคุณกำลังจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางการงานที่ดีขึ้นในที่นี้หมายถึงหากคุณทำงานประจำอยู่บริษัทห้างร้านออฟฟิศต่างๆคุณยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานพิเศษนอกเหนือจากงานประจำแล้วเหนืออื่นใดคืองานพิเศษที่ว่านี้มันจะกลายเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมหาศาล จนบางทีส่งผลทำให้คนราศีกันบางคนอาจจะผันตัวเองจากทำงานประจำหันมาทำอาชีพตรงนี้เลยก็เป็นไปได้ หรือหากแม้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วช่วงปักนี้คนราศีกันอาจมีแนวคิดอยากจะประกอบธุรกิจเพิ่มเติมอยากจะทำงานอดิเรกอยากจะทำงานที่มันเสริมรายได้ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีกรณีคนราศีกันท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านแล้วกำลังอยากจะเปลี่ยนสถานะของตัวเองบางคนอาจจะอยากจะเลื่อนขั้นหรืออยากจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งนู้นนี่นั้นในรอบปักเนี้ยคนราศีกันทำเรื่องตรงนี้ได้เลยหรือหากแม้มีการสอบแข่งขันคุณจะประสบความสำเร็จสอบได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่คุณต้องการรวมถึงคนราศีกันท่านใดที่กำลังมีความคิดมีแพลนอยากจะเปิดธุรกิจทำธุรกิจใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมที่พักหรือจะเป็นร้านอาหารบริการด้านอาหารการกินหรือจะเป็นงานเกี่ยวข้องกับพวกจับเส้นนวดเส้นงานด้าน จับนวดแผนโบราณต่างๆรวมถึงใครที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของพระหรือว่าเป็นเซียนพระคุณก็สามารถที่จะผันตัวเองออกมารับจ็อบหรือว่ามาทำธุรกิจประเภทนี้ได้อย่างสบาย แล้วเหนืออื่นใดคือคุณทำแล้วจะประสบความสำเร็จค่อยๆเติบโตยาวขึ้นในอนาคตมั่นคงอยู่ในระดับที่ดีส่วนท่านที่ทำงานทั่วๆไปกรรมกรแบกหามขับรถขับราทำงานเกี่ยวกับพวกเกษตรกรทั่วๆไปรอบปักนี้ดวงการงานของคุณสบายใจได้ไม่มีปัญหาขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนราศีกันเองยังมีโอกาสที่จะได้ลิ้มลองลงอา ขณะเดียวกันคนราศีกันเองในรอบปักนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้ลิ้มลองหรือได้เจอเจอกับเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆหรืออาจจะมีการอยากเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานไปทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือต่างประเทศเลยซึ่งก็ต้องเรียนว่าจะประสบความสำเร็จเป็นไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลช่วยเหลือคนที่เป็นเกษตรกรขับรถขับราทำงานรายวันทำงานรับเหมาก่อสร้างตกแต่งต่อเติมก็ไม่ได้มีปัญหางานรอบปักนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆจะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวสำหรับคนราศีกันรอบปักนี้ก็คือสุขภาพร่างกายระมัดระวังเรื่องของการปวดข้อปวดกระดูกปวดเส้นปวดเอ็นปวดเกาปวดฟันหรือบางครั้งกรดไหลยงไหลย้อนรวมถึงระมัดระวังเรื่องของการหลับนอนที่ไม่ค่อยจะหลับบางทีสะดุ้งตื่นตีสองตีสามแล้วก็นอนไม่หลับเลยก็จะมีเรื่องแบบนี้ปรากฏเข้ามาส่วนอย่างอื่นไม่มีครับส่วนในเรื่องราวของความรักคนราศีกันเองนั้นเนี่ยถือได้ว่าดวงความรักของคุณโดดเด่นกรณีถ้าเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสได้เจอคนรักคู่ครองที่อายุมากกว่าจะมาคอยช่วยเหลือ support ดูแลทั้งในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานและก็ความเป็นอยู่ของเราให้บริบูรณ์สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่วนท่านที่แต่งงานอยู่กินกันแล้วความรักก็สมบูรณ์ไม่ได้มีปัญหาในรอบปักนี้นะครับ เคราะห์หามยามร้ายต่างๆราศีกันรอบปักนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลหรือว่าตกใจแต่ประการใดเกี่ยวกับข้ออุบัติเหตุทั้งจากการทำงานขับรถขับราก็ไม่ได้ปรากฏว่าจะมีก็ยังถือว่าใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับโดยภาพรวมเรื่องการงานชาวราศีกันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนในเรื่องราวการเงินนะครับคนราศีกันเองเนี่ยตามเกณฑ์ดวงชะตาถือว่าช่วงประมาณ สามสี่ วันจากนี้ไปคุณกำลังจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่เงินปันผลเงินตกเบิกหรือเงินอะไรก็ตามเงินของขวัญเงินที่ได้มาจากการหยิบยืมกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะสำเร็จนั่นหมายถึงว่าใครก็ตามที่รอเงินจากการกู้แบงก์กู้ธนาคารอยู่ราศีกันมีโอกาสสำเร็จยิ่งถ้าคนราศีกันท่านใดกำลังอยากจะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออาคารพาณิชย์ซื้อ ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ต่างๆรอบปากเนี้ยบอกเลยว่าคุณกำลังจะได้ลงนามทำสัญญาแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้บ้านได้สิ่งที่คุณต้องการนั้นแน่นอนสมใจของคุณแน่ๆก็ถือได้ว่าการเงินในระบบชาวราศีกันไม่ได้มีปัญหาในกรณีถ้าเราไม่ได้กู้แบงก์กู้ธนาคารแต่เราต้องการอยากจะหยิบเงินจากญาติผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เราเคารพนับถือก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงใครที่เกิดราศีกันแล้วกำลังอยากจะขายบ้านอยากจะขายที่ขายทางรอบปักนี้ก็มีแนวโน้มที่จะขายได้แต่ก็ต้องกระซิบกันนิดหนึ่งว่าบางครั้งมันอาจจะขายได้ไม่เต็มสมมุติคุณจะขายสิบล้านบางทีอาจจะได้ประมาณเจ็ดล้านเก้าล้านประมาณนี้แต่คุณขายได้แน่นอนนะครับในกรณีถ้าเกิดมันติดขัดอะไรอยากจะทราบว่าต้องแก้ไขแบบไหนก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ บ่งบอกถึงคนราศีกันที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทางการเงินที่ดีมากหากย้อนหลังไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนราศีกันตกระกำลำบากอย่างหนักแสนสาหัสมีคดีความเกิดเป็นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรที่ไม่เคยเจอก็เจออะไรที่ไม่เคยพบก็พบกลายเป็นการเงินติดขัดไม่ค่อยราบรื่นถึงขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยแทบสิ้นไร้ไม้ตอกแต่นับจากนี้เป็นต้นไปราศีกันหลังเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยต้องเรียนเลยว่างานเงินของคุณจะสมบูรณ์บริบูรณ์โดดเด่นขึ้นจนกระทั่งว่าผิดหูผิดตากลับกลายมาเป็นคนราศีกันเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านจงหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่ในศีลในธรรมให้มากๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านก็พร้อมที่จะอนุเคราะห์เกื้อหนุนคนราศีกันแน่นอน เรื่องราวการเงินในระบบชาวราศีกันถือว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วเหนืออื่นใดเลยก็คือว่าคนราศีกันเองเนี่ยเงินนอกระบบคุณยังมีผลานิสงส์เก่าผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือจะเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือท่านอาจจะล้มหายตายจากไปแล้ววันดีคืนดีคุณฝันเห็นท่านได้พูดได้คุยกันได้พูดถึงเรื่องของอายุอานามต่างๆแล้วนำมาเสี่ยงโชคก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นรางวัลใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับถ้าถามผมว่าคนราศีกันรอบปักนี้หากต้องการอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ก่อนที่จะทำการสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องไปทำบุญสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก่อนต้องเรียนว่าอย่างนี้บุญกุศลที่ราศีกันควรจะหาโอกาสทำก่อนที่จะเสี่ยงโชคก็คือทำบุญถวายสังฆทานยาหรือบริจาคปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์บริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆรวมถึงหมั่นทำบุญด้วยการถวายใส่ รวมถึงหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วทำบุญใส่บาตรในวันศีลวันพระหรือถ้ามีโอกาสคนราศีกันก็สามารถที่จะไปบวชเนกขัมมะสักสามวันสี่วันตามกำลังศรัทธาแต่ถ้าไปไม่ไหวจริงๆก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านหรือจะทำบุญถวายสังฆทานยาสวายผ้าไตรจีวรก็ได้เช่นเดียวกันรวมถึงทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับบุญกุศลตรงนี้จะช่วยอำนวยอวยพรดลบันดาลให้เรื่องราวต่างๆที่ย่ำแย่อยู่เนี่ยกลับมาดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วเรื่องราวดีๆมีมาถึงคนราศีกันแน่นอน หลังจากที่เราทำบุญสุนทานแล้วกรณีต้องการอยากไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ราศีกันจะมีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศใต้กับทิศตะวันออกกรณีถ้าเราไม่ต้องการที่อยากจะไปไหว้พระไปทำบุญที่อื่นราศีกันก็สามารถที่จะไปไหว้หรือกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทิศที่เราอยู่ได้เลย แต่ถ้าต้องการอยากจะไปทำบุญไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงชะตาโชคลาภก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อพระไสยรวมถึงองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็ได้รวมถึงท้าวเวสสุวรรณนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดจุฬามณีหรือที่จะวัดของหลวงพ่อแป๊ะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็คือองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงใครที่เกิดราศีกันก็แวะไปสักการะขอความเป็นสิริมงคลขอขอโชคขอลาภได้ตามกำลังศรัทธาตามกำลังบุญที่เรามีนั่นเองนะครับ เมื่อคนราศีกันทำบุญสุนทานสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมของคนราศีกันเป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนิดหนึ่งนะครับอายุเนี่ยไม่เกินสี่สิบปีคนนี้จะเป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตกนำโชคลาภมาให้กับคนราศีกันเวลาเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำราศีกันก็ควรจะดูคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบนี้ตลอดถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะดีมากๆส่วนเลขมงคลนำโชคจะเป็นอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือที่ท่านล้มหายตายจากไปแล้วก็เสี่ยงโชคได้แต่ถ้าไม่ได้ฝันเลยราศีกันจะมีเลขมงคลนำโชคห้าตัวดังนี้ก็คือหนึ่ง สี่ หก เก้า แปดนะครับเป็นเลขมงคลนำโชควันที่ที่เหมาะสมก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบและวันที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีสถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือหน้าธนาคารหน้าตู้กดกดเงินสดหน้ากองสลากหน้าห้างสรรพสินค้าหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงเรียนในวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญก็ได้รวมถึงเวลาที่เราขับรถไป ต่างจังหวัดโน่นที่นั่นแล้วแวะปั๊มน้ำมันพักผ่อนทานของทานข้าวหรือว่าเข้าห้องน้ำแล้วเจอดาวคู่มิตรก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้ตามปั๊มน้ำมันต่างๆแต่ก็ควรจะดูวันที่เวลาสถานที่แล้วก็ทิศทางด้วยจะดีมากๆในกรณีถ้าถามผมว่าคนราศีกันอันดับที่หนึ่งทับสองเนี่ยดวงชะตาจะมีโชคใหญ่แค่ไหนถ้ามองตามดวงก็จะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้าแล้วก็สามตัวหน้าแล้วก็สามตัวท้าย แล้วก็จะเป็นสามตัวบนสองตัวล่างอันนี้มีมาแน่ๆนะครับส่วนรางวัลที่สี่เนี่ยผมเชื่อว่าคนราศีกันน่าจะมีถูกหลายๆคนเลยทีเดียวในงวดนี้แต่ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่แต่ว่ามีโอกาสที่ราศีกันจะประสบความสำเร็จถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านว่าบุญกุศลของเรามากน้อยต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับผมก็เป็นสื่อนำมาให้ได้รับทราบกันก็เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างให้กับท่านที่เกิดในราศีกันมหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับสองประจำวันที่หนึ่งธันวาคมกับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็สามารถที่จะแอด ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยหรือต้องการอยากจะร่วมสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยวันนี้กับราศีกันลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ราศีถัดไปมีความสุขมากๆสวัสดีครับ